นี่เป็นเสาอโศกที่พุทธคยา สถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งมีความ สมบูรณ์ แต่ว่าก็ ด้านบนก็หักลงมา ก็แต่ต้นเสาก็ยังสมบูรณ์อยู่ ยังอยู่สถานที่ที่สำคัญ เมืองพุทธคยาหรือว่าสถานที่ตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์นั้นตรัสรู้ที่แท่นวชิรอาสน์ แล้วก็พระองค์ก็ได้เดิน เรียกว่าเสวยมตในรัตน บัลลังก์เจดีย์ แล้วก็เสวยมต ที่อนิมิตตเจดีย์แล้วก็รัตนจงกรมเจดีย์แล้วก็คระเจดีย์ แล้วก็ที่ สัปดาห์ที่ 5 สัปดาห์ที่ 6 ที่สามุจรินสัปดาห์ที่ 7 ที่ราชายตนะ แล้วก็เจดีย์พุทธคยานี้ก็เป็นสร้างขึ้นมาเป็น สิ่งที่เรียกว่า สำคัญแล้วก็ได้สร้าง พุทธรูป พุทธเมตตาที่เราได้เห็น ดังนั้นพระเจ้าโศกมหาราชนั้น ได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าในสมัยพระเจ้าโศกมหาราชนั้น จะไม่มีพระพุทธรูปนะจะมียุคพ.ศ. 500 600 700 800 900ก็จะมีแตกต่างกันมีพุทธลักษณะที่สวยงาม ดังที่เราเห็นว่าพุทธเมตตา นั้นก็เป็นพุทธรูปที่ ดูทีไรก็มีความศักดิ์สิทธิ์สวยงาม ให้เราได้ ไปกราบไปไหว้ในเจดีย์พุทธคยา ที่ประเทศอินเดีย ที่เราได้ มาถึงมาบูชาสักการะปฏิบัติ ที่ภายใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ประชาชนทั้งหลาย